สวัสดีครับ สวัสดีพี่หน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่หน่อยของเราวันนี้มารับรถ TOYOTA CAMRY นั่นเองนะครับ โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับอยากจะถามพี่หน่อยนิดนึงนะครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับในการรับรถวันนี้ครับผม
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าได้รถอย่างที่สมรรถนะตามที่ต้องการค่ะ เพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งขับรถเร็ว ขับรถไกล
ก่อนหน้านี้พี่หน่อยดูข้อมูลจากช่องทางไหนมาครับ
อ๋อก็หลายๆช่องทางค่ะ เลือกทุกอย่างที่คุ้มค่าและคิดว่าเหมาะสมถูกค่ะ
ถูกใช่ไหม
<laughs> ก็มาติดต่อด้านพี่กะทิไว้
เอาเป็นว่าวันนี้นะครับฟิลมีของรางวัลพิเศษมาให้กับพี่หน่อยดีกว่านะฮะขออนุญาตเรียนเจ้าของรางวัลวันนี้เราจะมี 3 รางวัลนะครับ รางวัลแรกคือผ้ากันเปื้อน แก้วปั่นเบาะนวดไฟฟ้า แต่วันนี้นะครับพี่หน่อยของเราจะได้ไปเพียงแค่ 1 รางวัลเท่านั้นเองคำถามง่ายๆเลยครับพี่หน่อยครับ ระหว่างพี่หน่อยกับพี่กะทิใครสวยกว่ากันครับ
อ๋อยังไงก็โอ้ยไปก่อนค่ะสวยกว่าค่ะ
คำตอบโดนใจมากๆเลยนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวให้พี่กะทิมอบของรางวัลให้กับพี่หน่อยของเราด้วยนะครับ นี่เป็นของรางวัลนะฮะ และจากที่เรามอบของรางวัลชิ้นน่ารักให้กับพี่หน่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับอยากจะขอ 3 คำกับพี่หน่อยนะครับสำหรับรถคันนี้พี่หน่อยจะให้คำว่าอะไรดี 1 2 3
สวยถูกใจ
เย้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่หน่อยมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการใช้รถคันใหม่ของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ